สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้ มาแล้วนะครับเลขทดลองออกอากาศ ทดลองออกอากาศแต่ก็ชอบออกจริงนะครับงวดล่าสุดหลายๆท่านอาจจะได้สามตัวตรงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับสำหรับงวดล่าสุดประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรางวัลที่หนึ่ง เก้าเก้าสี่ แปดหกห้า สองตัวล่าง หกสาม สามตัวหน้า หกศูนย์สอง สองสี่เจ็ด สามตัวท้าย แปดสามสี่ เก้าแปดเก้า นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางตัวเลขนะครับ ทางช่องก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับอย่าลืมรับชมการถ่ายทอดสดผลสลากกินกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ผ่านช่องทางของเชฟทีปคนเดิมนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันสร้างแรงศรัทธาไปด้วยกันนะครับจะได้มีโชคร่วมกันปังๆนะครับ นอกจากถ่ายทอดสดรัฐบาลไทยแล้วนะครับ ก็มีถ่ายทอดสด ผลลาวพัฒนาทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ นอกจากจะถ่ายทอดสด ผล แล้วนะครับยังมีแนวทางแบ่งปันให้ด้วยนะครับในช่วงก่อนที่จะเข้ารายการสดนะครับ นะก็มีสายด่วนนะครับอย่างงวดล่าสุดนี่สายด่วนก็เข้าสามตัวแตกนะครับ นี่นะครับสายด่วนให้มาที่เก้าสามเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีเก้าศูนย์สองโอ้เสียดายนะครับเกือบจะมารางวัลที่หนึ่งเลย นะครับรางวัลที่หนึ่งออกสองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้านะครับ นะสายด่วนมาเก้าสามเจ็ดห้า เก้าศูนย์สองผิดแต้มเดียวนะ ผิดเจ็ดแต้มเดียวไม่งั้นก็คือถูกหกตัวเลย นะครับแล้วก็เซียนฝั่งโขงเอ่อเซียนจำปาสักนี่ก็ให้ เก้าห้าเจ็ดมาถูกสามตัวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมารับชม นะครับ เอาละครับไปย้อนดูผลรางวัลงวดล่าสุดนี่เลขทดลองออกชุดแรกเนี่ย นะหลายท่านถ้าตีลังกาได้สามตัวนะครับได้แปดหกห้า ห้าหกแปดนะครับ เอาละครับก็จะมาเริ่มกันที่ชุดนี้นะครับชุดนี้งวดที่แล้วถ้าใครตีลังกาก็จะได้แปดหกห้านะครับ เป็นทดลองออกออกอากาศโดยสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเน้นย้ำนะครับเป็นเพียงการทดลองออกนะครับไม่ได้ออกจริงแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าหลายๆงวดจะออกตรงนะครับแต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าเป็นเพียงการ ทดลองออกอากาศเท่านั้นนะครับ เอาละครับหลังจากที่มีการหมุนกันไปพักหนึ่งตัวเลขมาหยุดอยู่ที่หนึ่งห้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดนะครับ หลังจากที่หยุดอยู่ที่หนึ่งห้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็มีการหมุนต่อนะ นะครับนี่นะครับก็จะมีการหมุนต่อ นะครับ หมุนต่ออยู่อีกสอง เอ่อ สองชุด หมายเลขนะครับ นี่นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ตัวเลขก็มาหยุดอยู่ที่ หนึ่งหกสองนี่นะครับหนึ่งหกสองแปดศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขมาหยุดอยู่ที่หนึ่งหกสองแปดศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับของการทดลองออกอากาศของสำนักงาน กองสลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งประเทศไทยนะครับ ทดลองออกได้ที่หนึ่งหกสองแปดศูนย์เจ็ดนะครับ นะก็อย่าลืมชุดแรกนะครับหนึ่งห้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะชอบ ชุดไหนตามชุดนั้นหรือว่าอยากจะสลับ ชุดเหมือนงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเลขทดลองออกอากาศในรูปแบบที่เชฟทีปนำเสนอนะครับ มาเริ่มกันด้วยเลขหน้าสามตัวนะครับซึ่งก็จะหมุนด้วยกันสองครั้งสองรางวัล เลขทดลองออก เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขทดลองออก เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง ต่อไปเป็นเลขหน้าสามตัวทดลองออกอากาศ ครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของการทดลองออกงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามศูนย์หก สามศูนย์หก ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัวทดลองออก ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งก็จะหมุนด้วยกันสองครั้งสองรางวัลนะครับ เลขทดลองออกอากาศเลขท้ายสามตัว หมุนครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าสามแปด เก้าสามแปด ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัวทดลองออกหมุนครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขทดลองออกเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สอง เลขที่ออก เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เอาละครับต่อไป จะเป็นเลขทดลองออกเลขท้ายสองตัว ซึ่งก็จะหมุนด้วยกันหนึ่งครั้งหนึ่งรางวัล เลขทดลองออกเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก แปดเจ็ด แปดเจ็ด ต่อไปเป็นตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ เลขทดลองออกอากาศรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าห้าเก้า สามเจ็ดเก้า ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้าห้าเก้า สามเจ็ดเก้า ต่อไปเป็นการทวนผลรางวัลนะครับ เลขหน้าสามตัว เจ็ดห้าหนึ่ง สามศูนย์หก เจ็ดห้าหนึ่ง สามศูนย์หก รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งสองรางวัลนะครับ เก้าสามแปด เก้าสามแปด เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด แล้วก็เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลนะครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ด นะครับ เอาละครับ ก็สรุปผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเลขทดลองออกอากาศ ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในช่วงท้ายก็ไปดูแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แนวทางชุดนี้เป็นของพ่อช่างคมแล้วก็เพื่อน ให้มานะครับ พ่อช่างคมวางแนวทางที่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ชุดสามตัว หนึ่งห้าแปด ศูนย์สี่เก้า นะครับ ตัวเด่น ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งห้าแปด นะครับ แล้วก็เพื่อนให้มา หกสองหกหนึ่ง นะครับ ส่วนเลขดังตามกระแสนะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับ ก็หลุดเป็นงวดที่ห้าติดต่อนะครับ หลุดเป็นงวดที่ห้าติดต่อนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ยังตามต่อนะครับ ก็มาลองลุ้นดูนะครับ อ่า งวดล่าสุดนี้ก็หลุดนะครับ งวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ อ่า ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนยังตามต่อนะครับ ก็มีแนวทางมาฝากนะครับ มาแบ่งปันให้นะครับ สี่หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งเก้า สี่หก สามตัวนะครับ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหก นะครับ เอาละครับ ท่านไหน ที่ ติดตามแนวทางตัวเลขอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็สามารถนำไปพิจารณาต่อได้นะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ อ้าว ก็หลังจาก ก่อนหน้านั้นกลับมาปังหลายงวดติดต่อนะครับ นะครับ กลับมาปังหลายงวดติดต่อ แล้วก็มีบางงวดที่อาจจะหลุดไปนะครับ แต่ว่างวดล่าสุดก็กลับมาให้โชค สำหรับชุดสองตัวบนนะครับ ห้าหก นะครับ ตัวกลับ หกห้า นะครับ สายวิ่ง ห้า เข้าตรงนะครับ หนึ่ง กันยายนนะครับมาแล้วนะครับหนึ่งกันยายนสายวิ่งสายรูดนะครับแปดกับสี่นะวันนี้นะครับแปดกับสี่นะครับจับคู่ให้แล้วที่ แปดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ เอาละครับตัวเลขก็ถือว่าน่าจะตรงใจอยู่นะสำหรับเด่นเด่นหลักแปดนะครับ เด่นหลักแปดนะครับมี แปดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับแล้วก็สี่แปด ยามสามตานะครับหลังจากที่เข้าตรงในงวดสองหกนะครับ งวดสองหกนอกนั้น งวดล่าสุด งวดล่าสุดที่ผ่านมาสิบหกสิงหานี่ก็ตัวเด่นตัววิ่งนี่ก็มาตรงนะครับ เนี่ยเกือบจะมาสามตัวเหมือนกันนะครับให้หกกับให้แปดนะครับ เอาละครับสำหรับหนึ่งกันยายนนะครับมาแล้วตัวเด่นสี่ หก เก้า หก สี่ เก้านะครับแล้วก็สองตัวสายสายเด่นสายวิ่ง สายรูดหรือว่าเข้าคู่ก็ได้นะครับสองเก้าเก้าสองนะครับ ยามสามตานะครับ เลขบัวทองนะครับหลังจากที่สิบหกกรกฎาคมแตกสามตัวนะครับงวดนั้นออกสอง สี่ หกนะครับ มาหนึ่งสิงหาอาจจะหลุดไปนะครับแต่ว่างวดล่าสุดนี้ก็เกือบจะมาสามตัวเหมือนกันนะครับ สิบหกสิงหา ให้ห้าสองแปดมานะครับโอ้หกไม่ตามมาไม่งั้นก็จะสามตัวแตกอีกหนึ่งงวดนะครับ หนึ่งกันยายนนะครับมาแล้ว งวดนี้สามตัวเก้า สี่ ห้า เก้า สี่ ห้านะครับมีชุดสองตัวบนล่าง สี่ สาม สี่ ห้า แล้วก็สี่ หกนะครับ สี่ สาม สี่ ห้าแล้วก็สี่ หก สามตัวเม็ดเดียว เก้า สี่ ห้านะครับอ้าวลองดูแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่เจ้าพ่อยี่กอฮงนะครับ เจ้าพ่อยี่กอฮงงวดนี้ให้เด่นเก้ามานะครับ มีเก้าสอง เก้าหก เก้าห้า เก้าเจ็ด ส่วนเอาให้รวยก็เด่นเก้า เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้า มีซ้ำเก้าแปดด้วยนะครับ แต่ถ้าใครจะจับชุดสามตัวก็มีชุดสามตัวเด่นก็คือสี่ สอง เก้า เอามาจับเป็นสามตัวได้นะครับ เลขเทวดาแล้วก็พญาคันคากนะครับ เลขเทวดางวดนี้ให้เด่นแปดนะครับมีสอง แปด สี่ แปด หก แปดแล้วก็เก้า แปด เก้า แปดนี่ก็จะตรงลายสำนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อยี่กอหงหรือว่า เลขเอาให้รวยนะครับ พญาคันคากให้สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สองนะครับ มาปิดท้ายกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ หนึ่งกรกฎาคมแตกสามตัวนะครับสิบหกกรกฎาคมหลุดไปนะครับ แล้วก็หนึ่งสิงหานี่ก็ได้สองห้าห้าสองนะครับ ก็เสียดายนะงวดนั้น ที่ออกแปดห้าสองนี่มันสลับคู่นิดเดียวเกือบจะได้สามตัวมาเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับคู่งวดนี้นะครับ งวดนี้ สายวิ่งสายรูดหกกับสามมาสองตัวล่างตรงๆหกห้าให้โชคตรงๆนะครับเสียดายชุดสามตัวแปดหกห้านะครับเกือบจะมาตรงๆนะครับ หนึ่งกันยามาแล้วนะครับ หนึ่งกันยาสายวิ่งสายรูดนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะ นะครับจะมาตรงๆหกสามเหมือนงวดล่าสุดหรือเปล่านะครับหนึ่งกับเจ็ด นะครับชุดสามตัวเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็ชุดสองตัวหนึ่งสามเจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวรองหนึ่งสี่เจ็ดสี่ หนึ่งห้าเจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดหก หนึ่งแปดเจ็ดแปด ระวังเบิ้ลหามหนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางที่นำมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับเจอกันใหม่ไลน์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ